สวัสดียามเช้าพี่น้อง เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากเนาะครับเนาะ อ่ะกลับกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่คือบ้านเรายามเช้า บักนาวกำลังเป็นหมากครับพี่น้อง กำลังจะออกลูกใหม่นะครับ โอ้ ดกมากเลย จะมีรังแตนด้วยนะ ดูเบิ่งรังแตนพี่น้อง กำลังสร้างรัง มะนาวหลังบ้านสวยๆยามเช้า นกกำลังสร้างรัง ดอกบัวก็สวยๆ มาเบิ่งดอกบัวครับพี่น้อง เรียงอลามเลย อันนี้ก็จะเป็นกล้วย นี่เป็นผักนางเลิศพี่น้อง ผักนางเลิศ ไว้จะใส่อ่อมกบนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักขา ผักขาบ้าน ใส่แกงหน่อไม้ ครับ มาตามมา อันนี้เป็นดอกแคครับพี่น้อง นึ่งใส่ปลาแซ่บครับ เนี่ยนกน้อยเพิ่นกำลังเล่น อันนี้ก็จะเป็นมะละกอ ด้านในก็จะเป็นกล้วยครับ เพิ่นสิใส่กองกฐินนะพี่น้อง กล้วยหอมทองใหญ่ครับ มะละกอกำลังโต อ่ะ ตามมาพี่น้อง พามาเบิ่งพืชผักสวนครัว อันนี้ก็จะเป็นพริก พริกปลูกไว้ในอากาศครับพี่น้อง มีดอกไม้สวยๆรอบบ้าน นี่ก็จะเป็นผักหวานนะครับ ผักกระแยงครับพี่น้อง เป็นผักหวานนะพี่น้อง กำลังแตกยอด ด้านในก็จะเป็นสวนพริกเลยครับพี่น้อง สวนพริกปลูกไว้กำลังโตวันโตคืนครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ ใหญ่เราเตรียมไปวัดครับ เตรียมไปวัดไปจังหัน ใกล้ออกพรรษาแล้ว ไปวัดไปวา